ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้มาแต่เช้าเลยนะ
<laughs>
เป็นไงครับวันนี้เรียนมาถึงห้าโมงเนี่ยห้าโมงจะครึ่งแล้วเป็นไงครับ
ก็ได้กลับไปเต็มที่เลยค่ะ
นะ
ได้ความรู้กลับไปเต็มเต็มกลับไปนี่คือ ทำได้
มั่นใจเลยฮะ มั่นใจไหมครับ
<laughs> มั่นใจค่ะ
แล้วที่ผมเคยบอกไว้ว่าจากคนที่ไม่เคยรู้งานสกรีนเลย และไม่เข้าใจเลยผมการันตีว่าถ้ามาเรียนกับผม สามารถกลับไปเป็นมือ อาชีพพิมพ์งานได้เลยเนี่ยจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
คุณมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ รู้รู้กับตัวเลยเพราะว่าตอนก่อนที่จะมาเรียนไม่รู้อะไรเลยสียางสีอะไรไม่รู้เลยอะไรเรียกยังไงเฟกเป็นยังไงไม่ทราบเลยค่ะวันนี้ทราบหมดเลย ทราบตั้งแต่ทำบล็อกเลยค่ะ
นะฮะแล้วเทคนิคตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ขั้นตอนจบท้ายด้วยการพิมพ์สกรีนเนี่ยตั้งแต่ขึงบล็อก หาขึ้นกาวนะฮะแล้วก็ปัญหาของการขึ้นกาวของกาวให้เรียบยังไง
ค่ะ
แล้วการถ่ายลายตั้งแต่ถ่ายลายบนบล็อกตั้งแต่ สองสีขึ้นไปจนทั้งสี่ห้าสีก็แล้วแต่นะจนถึงการถ่ายงานงานขึ้นไปพิมพ์สกรีน
ค่ะ
นะฮะแล้วการเรียนรู้ทุกอย่างมาแล้ววันนี้
ค่ะ
แต่ละขั้นตอนจำได้นะครับ
จำได้ค่ะ
จำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการสอนที่สอนไปด้วยแล้วก็ให้ปฏิบัติไปด้วย บางอย่างมีพลาดไปคุณครูก็สอนวิธีแก้ให้
วันนี้มาสอนแล้วมาเรียนแล้ว ก็โอเคนะ
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจว่ากลับไปจากไม่รู้เรื่องนี้ทำงานได้เลยไหมครับ
ได้ค่ะ
มั่นใจเนาะ
มั่นใจค่ะ
ผมบอกไว้ว่าเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนเนี่ย ขึงบล็อกจำเป็นต้องจำเป็นไหมครับ
จำเป็นค่ะ
จำเป็นไหมครับ
จำเป็นค่ะ
จำเป็นค่ะ
ขึงบล็อกต้องใช้อะไรครับ
ต้องใช้เทคนิคค่ะ
ครับแล้วขึ้นกาวครับ
ต้องใช้ลีลา
ต้อง ลีลาค่ะ
อ่าครับ <laughs> แล้วเอ่อเรื่องเกี่ยวกับแล้วการพิมพ์สกรีนใช้อะไรฮะ
ใช้อารมณ์ค่ะอารมณ์สุนทรีด้วย
ต้องใช้อารมณ์
งานนั้นถึงจะออกมาเป็นยังไงครับ
คุณครูบอก งานออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
จะมีคุณภาพ
ถ้าพิมพ์งานด้วยการขั้นตอนผมคือหนึ่งคือขึงบล็อกต้องใช้เทคนิค
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นกาวต้องใช้
ลีลา
ลีลา
ลีลา ครับแล้วการพิมพ์สกรีนต้องใช้
อารมณ์ค่ะ
อารมณ์สุนทรี
นะแล้วงานออกมาจะ
อย่างนี้จากสีเหลืองธรรมดาเป็นทองค่ะ
งาม
นะการการพิมพ์สกรีนที่ต้องใช้อารมณ์โรแมนติกในการที่พิมพ์งานนี่รู้ไหมครับว่าการพิมพ์งานสกรีนทุกลายทุกชิ้นที่ลงไปในชิ้นงานเนี่ย นั่นคือ คืออะไรครับ นั่นคืออะไรครับ นั่นคือลายเป็ดลายไก่ลายตัวหนังสือหรือคือ ชื่อ คือชื่อของเรา
อ๋อ ใช่ค่ะเป็นชื่อเราค่ะชื่อและหน้าตาเรา
ใช่ไหม มาให้ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ผมแนะนำคิดว่ามีความคิดเห็นยังไงครับ เรื่องงานพิมพ์สกรีนที่บนจะทุกลายที่จะพิมพ์บนผ้าเนี่ย คิดว่าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ครับแล้ววันนี้มาเรียนก็หวังว่าคงจะ ได้อะไรความรู้เล็กๆน้อยๆกลับไปบ้างนะ
ค่ะ
ได้เยอะเลยค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมครับ
ก็ ตั้งแต่ก้าวเข้ามา เอส เค ก็คือ ได้ความรู้ตั้งแต่เช้าแล้วก็เทคนิคต่างๆจน ครบทุกรูปแบบเลยอะค่ะต้องขอบคุณ
ครับผม ถ้ามีเวลามีโอกาสอยากจะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือคนหรือเพื่อนในเฟซที่ได้เห็นที่อยากจะแนะนำให้เขา รีบมาเรียนกันก่อนที่ผมจะเลิกไหมครับ
อยากค่ะ
ลองชวนแนะนำเพื่อนหน่อยสิครับ
เชิญ
ค่ะก็ใครที่อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมหรือว่าใครที่เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ เอส เค ตอบคุณตอบให้คำตอบกับคุณได้แล้วก็รวมทั้งตัวเราสองคนด้วยมั่นใจว่าไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะต้องมีครั้งต่อต่อไปเพราะว่าอาจารย์มีเทคนิคมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลง
เยอะมากค่ะ
เป็นอีกหลายๆ step ที่เรายังไม่รู้อะค่ะ
เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนในเฟซว่าอย่างไรครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆในเฟซสนใจค่ะติดต่อกับอาจารย์ได้โดยตรงเลยหรือว่าลองเข้าไปดูที่เฟซแฟนเพจของอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะที่ Facebook ก่อนก็ได้
ใครที่มีใจรักเรื่องสกรีนเสื้อผ้าค่ะอยากมีความรู้จริงๆ ต้องที่นี่เลยค่ะ
เท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
มั่นใจเนาะ แล้ววันนี้มาพิมพ์ได้อะไรไปเยอะเนาะ
ค่ะ
เยอะค่ะ happy
ครับผม ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
หวังว่าการเรียนวันนี้คงจะได้อะไรกลับไปพัฒนาเริ่มต้นแล้วก็ ร่ำรวยขึ้นมานะครับ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ